วันนี้อาจารย์จะมาพาเราทำแบบฝึกหัด หัวข้อปริมาณสารสัมพันธ์นะคะ ก็มาดูตัวอย่างเลยนะคะ โจทย์ข้อแรกนะคะ เป็นแมกนีเซียมซัลเฟตเพนตาไฮเดรตนะคะ 20 กรัมจะเท่ากับกี่โมล แมกนีเซียมซัลเฟตตัวนี้มีน้ำอยู่ในโมเลกุลนะคะเกาะอยู่นะคะ 5 ก็คือเพนตะนะคะ ตัวแมกนีเซียมซัลเฟตเนี่ยหรือบางทีเรียกว่า เกลือยิปซัมนะคะ ถ้าไปใช้ประโยชน์ทางด้านความงามก็คือเป็น เกลือที่เขาไปใช้ในสปานะคะที่ละลายเกลือแล้วก็แช่ให้รู้สึกผ่อนคลาย หรือถ้าเป็นทางด้านอาหารนะคะก็คือใช้แมกนีเซียมซัลเฟตไป ทำให้ โปรตีนในนมถั่วเหลืองเกาะกันเป็นก้อนนะคะเป็นเต้าหู้ฉะนั้น เต้าหู้ก็คือใช้ตัวเกลือตัวนี้นะคะแล้วก็ มีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆด้วยนะคะฉะนั้นใครที่รับประทาน เต้าหู้แล้วหลังจากนั้นท้องเสียก็แปลว่าเต้าหู้ที่เรารับประทานเนี่ยมีแมกนีเซียมซัลเฟต ค้างอยู่เหลืออยู่นะคะ อ่ะคราวนี้ โจทย์บอกว่า จงหาว่ามีกี่โมลนะคะการหาจำนวนโมลของสารนะคะถ้าเป็นของแข็งนะถ้าเป็นของแข็งเราจะใช้ความสัมพันธ์โมลหาได้จากน้ำหนักหารด้วยน้ำหนักโมเลกุลของสารนะคะซึ่งน้ำหนักเราทราบแล้วว่าคือ 20 กรัม ส่วนน้ำหนักโมเลกุลของแมกนีเซียมซัลเฟต วิธีการหานะคะก็คือ เอา แมกนีเซียมมี 1 อะตอมคูณ 24 กรัมต่อโมลมวลอะตอมของมันซัลเฟอร์มี 1 ก็มี 1 คูณ 32 ออกซิเจนมี 4 ตรงนี้แล้วก็มี ตรงนี้อีก 5 ก็เป็น 9 ไฮโดรเจนมี 10 นะ5คูณ2เป็น 10 แล้วก็คูณด้วย 1 ฉะนั้น มวลโมเลกุลของแมกนีเซียมซัลเฟตเนาะอาจารย์จะแสดงละเอียดในข้อแรกนะคะก็จะเป็น 1 คูณ 24 กรัมต่อโมล บวกด้วยซัลเฟอร์ 1 คูณ 32 กรัมต่อโมล ในขณะที่ถ้าเป็นออกซิเจนออกซิเจนมีทั้งหมด 9 คูณ 16 กรัมต่อโมล แล้วก็ไฮโดรเจนมี 10 นะ10 คูณ 1 กรัมต่อโมล ฉะนั้นพอเราคำนวณออกมาแล้วน้ำหนักโมเลกุลของ แมกนีเซียมซัลเฟตเพนตาไฮเดรตนะคะจะอยู่ที่ 209 กรัมต่อโมลนะคะดังนั้นเราก็จะสามารถหาจำนวนโมลของแมกนีเซียมซัลเฟตเพนตาไฮเดรตได้นะคะก็คือ 20 กรัมหารด้วย 209 กรัมต่อโมล ซึ่งคำตอบก็คือ 0.096 โมล นี่คือข้อ A ข้อ B บอกว่าจงหาร้อยละของแมกนีเซียมและออกซิเจนว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ คอนเซปต์ของมันก็คือว่า ทั้งหมดเนี่ย200 กรัม แมกนีเซียมมีอยู่เท่านี้กรัม คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ออกซิเจนในทั้งหมด 209 กรัม มีออกซิเจนอยู่9คูณ16 กรัม แล้วใน 100 ล่ะ คิดเป็นเท่าไหร่ค่ะฉะนั้นถ้าอาจารย์จะคิดแบบเทียบบัญญัติไตรยางศ์อาจารย์จะหาเปอร์เซ็นต์ของ ตัวแมกนีเซียมเนาะอาจารย์ก็จะเทียบว่า ในสาร 200 กรัม มี แมกนีเซียมอยู่ 24 กรัม แล้วถ้า 100 กรัมล่ะ คิดเป็นเท่าไหร่นะ มีแมกนีเซียมอยู่เท่าไหร่ เท่าไหร่ก็ 100 กรัม คูณ 24 กรัม หารด้วย 209 กรัม 100 กรัม คูณ 24 กรัม หารด้วย 209 กรัม ซึ่งเราคำนวณออกมาแล้วตัดทอนหน่วยเรียบร้อยจะอยู่ที่ 11.48 กรัม หรือเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะหรือเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าร้อยละก็คือ เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นออกซิเจน เปอร์เซ็นต์ออกซิเจนก็คิดในทำนองเดียวกันนะคะ ในสาร 209 กรัม มีออกซิเจน อยู่ 9คูณ16 กรัม ก็ตามนี้เนาะ แล้วถ้า 100 กรัมล่ะ จะมีออกซิเจนอยู่เท่าไหร่ก็ 100 คูณนี้แล้วก็หารด้วย 209 กรัม นะ9คูณ16 กรัม หารด้วย 209 กรัม ซึ่งคำนวณออกมาแล้วนะคะ เลขจะอยู่ที่ 68.90% นี่มาดูโจทย์ข้อ C นะคะ บอกว่าแมกนีเซียมซัลเฟตเพนทาไฮเดรต 20 กรัม ละลายในน้ำ 250 จะ คิดเป็นกี่โมลาร์นะคะ ถ้าเป็นจำนวนโมล ถ้าเป็นของแข็ง น้ำหนักหารด้วยน้ำหนักโมเลกุล ถ้าเป็นสารละลายก็จะเป็น ความข้นคูณด้วยปริมาตรหารด้วยพัน เราต้องการหาความเข้มข้นถูกไหมคะ หาตัวแปร C ดังนั้น เราก็จับย้ายข้าง 1,000 หารด้วย V ตัวนี้คือ V ตัวนี้คือ G น้ำหนัก ส่วนน้ำหนักโมเลกุลเราเพิ่งหาไปแล้วเมื่อกี้ เราก็แทนค่าเลยใช่ไหมคะ 2 กรัมหารด้วย 209 กรัมต่อโมล 1,000 หารด้วย 250 มิลลิลิตร อันนี้ก็จะเป็นมิลลิลิตรต่อลิตร ก็ได้คำตอบเป็น 0.38 โมลต่อลิตร ส่วนข้อ D dog นะคะ ข้อ D dog อันนี้อาจารย์ขอแก้นิดหนึ่งนะคะ เอาข้อ C กันแล้วกันนะคะ เพราะใช้ 20 กรัมเหมือนกันกับข้อ A นะคะ เพราะว่าถ้าเผาตัวนี้ 20 กรัม จะได้ไอน้ำกี่ลิตร แล้วก็มาเขียนสมการการเผานะคะ แมกนีเซียมซัลเฟต เพนตาไฮเดรต เป็นของแข็งสีฟ้าที่มีน้ำอยู่ในท้องตลาดที่เห็นเป็นส่วนใหญ่จะเป็น7น้ำนะคะ ให้ความร้อนเข้าไป เราจะได้เป็นแมกนีเซียมซัลเฟต ที่เป็นของแข็งสีขาวเป็นแอนไฮดรัส เพราะว่าเผาน้ำออกไปละ น้ำก็จะหลุดออกมา 5 โมลเหมือนกัน เป็นแก๊ส อันนั้นเราจะเห็นว่า 1 โมล 1 โมลของสารตั้งต้นนะได้เป็น 5 โมลของน้ำ ดังนั้นเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะ โมลของน้ำต่อโมลของแมกนีเซียมซัลเฟต เพนตาไฮเดรต ก็คือ 5 ต่อ 1 5 ต่อ 1 ใช่ไหมคะ แปลว่าเราก็จะได้ว่าโมลของน้ำมันก็คือ 5 คูณกับโมลของแมกนีเซียมซัลเฟตเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ก็คืออยู่ที่ 0.096 โมล อันนี้คือจำนวนโมลของน้ำ แล้วถ้าเราจะหาปริมาตรของมันที่ STP มันก็คือ V หารด้วย 22.4 ใช่ไหมคะ ดังนั้นปริมาตรของเราก็จะเป็น 5 คูณ 0.096 โมล คูณ 22.4 ลิตรต่อโมล ซึ่งปริมาตรของน้ำที่เกิดขึ้นนะคะก็จะเป็น 10.75 ลิตร จุดข้อ 2 เป็นการนำโลหะโซเดียมมาทำปฏิกิริยากับน้ำได้ผลิตภัณฑ์เป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์แล้วก็ไฮโดรเจนแก๊สนะคะตัวโลหะโซเดียมนะคะเป็นโลหะหมู่หนึ่งที่ว่องไวในการเกิดปฏิกิริยานะคะทำปฏิกิริยากับน้ำแล้วเกิดความร้อนแล้วเกิดไฮโดรเจนแก๊สถ้าทำไม่ระมัดระวังก็สามารถเกิดการติดไฟได้นะคะนักศึกษานักเรียนอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะคะแต่ว่าตัวที่อยู่ใกล้ๆรอบตัวเราโลหะโซเดียมตัวนี้ก็คือหลอดไฟความดันต่ำที่ให้แสงสีส้มๆที่อยู่ตามถนนนะคะส่วนโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะก็ที่เอาไปใช้ประโยชน์ที่อยู่ใกล้ตัวเราก็คือเป็นน้ำยาล้างท่อทั้งหลายนะที่เทเข้าไปแล้วก็ทำปฏิกิริยากับไขมันที่มันอุดตันท่อ แล้วก็จะทำให้ลดการอุดตันได้นะโอเคคราวนี้เรามาดูโจทย์ข้อ A บอกว่าถ้าใช้โซเดียม 1 กรัม และน้ำ 100 มิลลิลิตร จะเกิดผลิตภัณฑ์อย่างละกี่โมล อันนี้ก่อนที่เราจะคำนวณว่ามันเกิดอย่างละกี่โมลแปลว่าเราต้องเช็คสมการก่อนนะคะว่าปฏิกิริยานั้นอ่ะ มันเกิดอัตราส่วนโมลเป็นยังไง ถ้าดูตรงนี้ 1 โมลเกิดนะทำปฏิกิริยากับน้ำ1โมล ได้โซเดียมไฮดรอกไซด์1โมล ส่วนไฮโดรเจนเราเช็คดูนะคะ จำนวนอะตอมของไฮโดรเจนมันยังไม่เท่ากัน ตรงนี้มี 2 กับ 1 เป็น 3 ตัวนี้มี 2 นั่นแปลว่าเราจะต้องใส่1ส่วน2เข้าไปตรงนี้ด้วยนะแปลว่า ไฮโดรเจนแก๊สเนี่ย จะเกิดเป็นครึ่งหนึ่งของโลหะโซเดียม คราวนี้การที่เราจะหาว่าผลิตภัณฑ์เกิดอย่างละกี่โมลนะคะ เราก็ต้องมาดูว่า สาร 2 ตัวนี้ ใครคือตัวกำหนดปริมาณ มันเกิดปฏิกิริยา1ต่อ1แปลว่า 2 ตัวนี้ใครหมดก่อน ตัวนั้นเป็นตัวกำหนดปริมาณนั้นเราจะหาจำนวนโมลของโซเดียม โมลของโซเดียม ถ้าเป็นของแข็งก็ น้ำหนักหารด้วยมวลอะตอมของมันใช่ไหมคะ ก็คือ 23 กรัมต่อโมล ซึ่งโมลของโซเดียมนะคะจะอยู่ที่ 0.043 ในขณะที่โมลของน้ำกำหนดมาให้เป็น ปริมาตร แล้วก็ความหนาแน่นเป็น 1 กรัม 1 กรัม ต่อมิลลิลิตร ฉะนั้นมวลของมันก็คือจะเท่ากันกับปริมาตร ถูกไหมคะ แปลว่าน้ำหนักของมันก็คือ 100 กรัม หารด้วย มวลโมเลกุลของน้ำ มวลโมเลกุลของน้ำมี ไฮโดรเจน 2 และมีออกซิเจน 1 ฉะนั้น มวลของมันก็คือ 18 กรัมต่อโมล มวลอะตอม มวลโมเลกุลของมัน ซึ่งคำนวณออกมาแล้วคือจะอยู่ที่ 5.5 โมล โมล จริงๆ ความหนาแน่นของน้ำมันไม่ได้ 1 เป๊ะนะอาจารย์เอาเลขกลมๆ ณ ตอนนี้เราได้คำตอบก็คือว่า โมลของโซเดียมเนี่ย ทำให้เกิดโมลของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยเท่ากันอยู่ที่ 0.043 โมล โซเดียมเป็นสารกำหนดปริมาณ แล้วโมลของไฮโดรเจนล่ะจะเกิดขึ้นเท่าไหร่ อาจารย์จะเทียบบัญญัติรยางค์เทียบจำนวนโมลให้ดูนี้นะ เราอยากรู้ว่าเป็นเท่าไหร่นะเราจะเทียบ โมลของไฮโดรเจนต่อโมลของโซเดียม ถ้าดูตามสมการนี้ โมลของไฮโดรเจนที่เกิดขึ้นมันคือ1ส่วน2ถูกไหม1ส่วน2 1แปลว่า โมลของไฮโดรเจนที่เกิดขึ้นจะเป็นครึ่งหนึ่งของโมลของ โซเดียมนะคะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราดูแบบนี้เลยโดยที่เราไม่ต้องเทียบก็ได้เหมือนกันนะคะก็คือ 1 โมลของโซเดียมจะทำให้เกิดไฮโดรเจน แค่ครึ่งเดียว มันคือครึ่งหนึ่งของโซเดียม ดังนั้นแปลว่าโมลของโซเดียมก็จะโมลของโซเดียมครึ่งหนึ่งของมันก็คือจะเป็นก็คือ 0.0215 โมลนี่คือคำตอบนะคะแปลว่าโมลของ โซเดียมไฮดรอกไซด์กับโซเดียมเนี่ยเท่ากันเพราะเป็น 1 ต่อ 1 แต่ไฮโดรเจนโมลของไฮโดรเจนจะเป็นแค่ครึ่งเดียวของโซเดียมคราวนี้มาดูข้อ B ว่าถ้าปฏิกิริยาเกิดสมบูรณ์จะเกิดไฮโดรเจนกี่โมลเราก็ได้คำตอบแล้วเราเพิ่งทำไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะว่าโมลของไฮโดรเจนเราก็จะได้ 0.0215 โมลคำถามถัดมาคือเกิดกี่กรัมมาจริงๆคำถามข้อนี้อาจจะไม่ค่อย make sense เพราะว่ามันเป็นแก๊สใช่ไหมคะมันควรจะถามเป็นลิตรแต่เราจะลองหาเป็นน้ำหนักก็แล้วกันน้ำหนักแปลว่าเราจะหาน้ำหนักของไฮโดรเจนก็เหมือนเดิมนะคะโมลของไฮโดรเจนหารด้วยน้ำหนักโมเลกุลของมันเราจะหาน้ำหนักของไฮโดรเจนมันก็คือโมลของไฮโดรเจนคูณกับน้ำหนักโมเลกุลของไฮโดรเจนซึ่งมันก็คือ 0.0215 โมลคูณด้วย 2 เนาะไฮโดรเจนมี 2 อะตอมนะ2คูณ1เนี่ย2 กรัมต่อโมลก็ตัดหน่วยไป ฉะนั้นคำตอบที่เราจะได้น้ำหนักของไฮโดรเจนที่เกิดจากปฏิกิริยาคือ 0.043 กรัมได้คำตอบนี้แหละมีกี่โมเลกุล ฉะนั้นจะหาโมเลกุลก็ n เท่ากับโมลคูณ Avogadro number คูณ 10กำลัง 23พอแทนค่าออกมาปุ๊บก็จะได้ 1.29 คูณ 10กำลัง 22 โมเลกุล หาว่าปริมาตรกี่มิลลิลิตรกี่ลิตรหาก็คือ V เท่ากับ n คูณ 22.4 ซึ่งมันก็คือ 0.48 ลิตรนั่นเองนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับนักศึกษานะคะ